หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทนายตั้มหายไปไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับทนายตั้มก็มีการไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ ก็มีการพูดคุยกับ เอฟ ซี อยู่เป็นประจำนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยช่องดังกล่าวนะครับทนายตั้มก็ไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วนะครับ ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทนายตั้มเนี่ยหายไปไหนนะครับ แต่ล่าสุดนะครับทนายตั้มออกมาแล้วนะครับ โดยออกมาระบุเกี่ยวกับกรณีที่มีคนเนี่ยครับไปแอบอ้างนะฮะว่าเป็นคนจ้างทนายตั้มไปช่วยลุงพลทำคดีน้องชมพู่นะครับ ซึ่งทนายตั้มเนี่ยก็ไปหาลุงพลนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ได้มีการขึ้นเขาเหล็กไฟนะครับ ในประเด็นนั้นนะครับ บุคคลคนนี้ก็แอบอ้างบอกว่าเป็นคนจ้างทนายตั้มเองนะครับ เพื่อไปช่วยลุงพลในการทำคดีน้องชมพู่นะครับ ซึ่งการแอบอ้างในในครั้งนั้นนะครับ ก็มีการเอ่อเปิดนะครับให้ เอฟ ซี นะครับโอนเงินเข้าไปนะครับผมทีนี้นะครับการโอนเงินเนี่ยมีอยู่ สอง ประเด็นนะครับ ก็คือ หนึ่ง โอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธินะครับ สอง โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของทนายตั้ม ซึ่งในส่วนนี้ครับ ทนายตั้มก็บอกว่าการโอนเงินเข้ามูลนิธิเนี่ยครับมีคนโอนเข้าจริงๆนะครับ มีคนโอนเข้ามาช่วยเหลือมูลนิธิจริงๆ ในการทำประโยชน์เพื่อสาธารณะนะครับ ทีนี้นะครับไอ้เงินส่วนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เงินส่วนตัวนะครับ ทนายตั้มไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในการไปช่วยลุงพลทำคดีน้องชมพู่ได้นะครับ เพราะว่าจะต้องผ่านคณะกรรมการของมูลนิธินะครับ เพราะฉะนั้นเงินในส่วนนั้นน่ะก็เข้ามูลนิธิไปนะครับ ก็มีกรรมการที่เขาบริหารเงินในส่วนนั้นอยู่นะครับ แต่ในส่วนนี้ทนายตั้มออกมาชี้แจงนะครับว่าเงินบัญชีส่วนตัวนะครับในเรื่องค่าจ้างหรือค่าอะไรก็ตามนะครับไม่มีเงินเข้ามาในบัญชีส่วนตัวของทนายตั้มเลยนะครับนะฮะดังนั้นคนที่ประกาศว่าเป็นคนจ้างทนายตั้มมาทำคดีน้องชมพู่นะครับไปช่วยลุงพลเนี่ยนะฮะทนายตั้มบอกว่าไม่มีเงินเข้ามาในบัญชีส่วนตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าไปจ้างทนายตั้มเนี่ยครับไม่มีการจ่ายเงินเข้ามาในบัญชีนะครับ ย้ำนะครับว่าบัญชีทนายตั้มเนี่ยบัญชีส่วนตัวนะครับไม่มีเงินเข้ามาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่ไปบอกว่าเป็นคนจ้างทนายตั้มทำคดีน้องชมพู่เนี่ยครับก็ยังไม่มีการจ่ายเงินเข้ามานะครับ แล้วที่น่าสนใจนะครับก็คือมีคนนะครับโอนเข้าไปนะครับ มีคนเนี่ย เอฟ ซี นะครับโอนเงินเพื่อจะช่วยเป็นค่าจ้างทนายตั้มนะครับโอนเงินเข้าไปในบัญชีบัญชีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นบัญชีของใครนะครับ ก็มีคนโอนเข้าไปแล้วทีนี้คนที่โอนเนี่ยเขาก็สงสัยไงเอ๊ะ ทนายตั้มออกมาบอกว่าเงินเนี่ยครับไม่มีเงินเข้าในบัญชีส่วนตัวเลย แล้วที่ฉันโอนไปเนี่ยครับมันไปอยู่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าไอ้เงินที่ เอฟ ซี เนี่ยครับโอนไปช่วยค่าจ้างทนายตั้มนะครับในการทำคดีน้องชมพู่เนี่ย มันไปอยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่าทนายตั้มบอกว่าไม่มีเงินเข้ามาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะในส่วนนี้ครับผู้ใดนะครับที่ได้รับความเสียหายนะครับหรือว่าผู้ที่จะโอนเงินมาช่วยทนายตั้มในการทำคดีน้องชมพู่นะครับขอให้ตรวจสอบก่อนนะครับว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยมีการจ้างทนายตั้มจริงหรือเปล่านะครับแล้วคนที่โอนเงินไปนะครับคนที่โอนเงินไปแล้วนะนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับเพราะว่าทนายตั้มเนี่ยบอกแล้วนะครับว่าไม่มีเงินเข้ามาในบัญชีนะครับเพราะฉะนั้นเงินที่ท่านโอนไปเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับยังไงลองตรวจสอบนะครับหรือว่าอาจจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับในส่วนคนที่จะโอนเงินมาช่วยทนายตั้มนะครับขอให้ตรวจสอบก่อนนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องโกหกนะครับไม่เช่นนั้นนะครับอาจจะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงเอาได้ครับ